เคล็ดลับต่อไปนี้จะช่วยให้คุณมัดใจสามีให้อยู่หมัดได้ง่ายๆ มาฟังเอาไปปฏิบัติกันเลยค่ะ 1. เผยความรักของคุณให้สามีเห็นผ่านการกระทำคำพูดหรือแม้แต่สายตา 2. ไม่ทำให้เขาต้องอึดอัดระวังคำพูดและการกระทำของคุณอย่าทำให้เขารู้สึกอึดอัดหรือกดดันจนเกินไป 3. มีรอยยิ้มให้เขาอยู่เสมอรอยยิ้มเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งที่ทำให้ผู้หญิงดูน่ามองและน่าเข้าหา 4. เติมความสุขบนเตียงเรื่องบนเตียงเป็นสิ่งสำคัญสำหรับชีวิตคู่หากิจกรรมใหม่ๆในการทำกิจกรรมร่วมกันเพื่อเติมเต็มความสุขให้กับชีวิตคู่ 5. ไม่ปล่อยเนื้อปล่อยตัวดูแลตัวเองให้ดูดีอยู่เสมอใส่ใจเรื่องรูปร่างผิวพรรณและการแต่งกายให้เขารู้สึกภูมิใจที่มีภรรยาที่สวยและดูดี นอกจากนี้คุณยังสามารถเติมความหวานให้กับชีวิตคู่ได้ง่ายๆผ่านกิจกรรมต่างๆร่วมกันเช่นการออกไปเดทไปเที่ยวหรือทำกิจกรรมที่ชอบด้วยกัน สิ่งสำคัญคือคุณควรแสดงความรักและใส่ใจสามีของคุณอย่างสม่ำเสมอ